You now. I need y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 ou.
กันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Rangers นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอเสียสละเวลาอันน้อยนิดเพื่อกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนก็ เปิดซีรีส์ใหม่นะครับก็เป็นซีรีส์ดองรูบี้ รอเกียร์คริสต์มาสนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็จะไม่เติมแม้แต่อย่างใดนะครับก็ อ่ะตอนนี้รูบี้มี 555 นะครับก็555 เลยนะครับทุกคนก็ อ่ะ วันนี้จบลีกอยู่ที่เพชร2นะครับก็เมื่อวานนะครับก็ตามปกคลิปนะครับผมได้ไต่ขึ้นลีกเพชร1ไปนะครับก็ขึ้นได้นะครับก็ขึ้นได้ถือว่าโอเคแต่คือมันไม่สามารถจบได้นะครับก็ ผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนตียับเลยเมื่อคืนนะครับก็ ทำให้ร่วงลงมาอยู่ที่ลีกเพชร2นะครับทุกคน อ่ะ ก็ สำหรับซีรีส์นี้นะครับซีรีส์นี้ก็ผมเพิ่งเปิดก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวส่อง top ตำนานนิดนึงนะครับว่าเขาใช้เกียร์คริสต์มาสชิ้นไหนอยู่บ้างนะครับ ทีมนี้ไม่มีว่ะทุกคนเดี๋ยว ในส่วนของเกียร์คริสต์มาสนะครับก็ที่จะเป็นที่นิยมเลยนะครับก็ หนึ่งเลยก็คือกระดิ่งนะครับกระดิ่งแล้วก็เสื้อคริสต์มาสแล้วก็มีคาถาคริสต์มาสอีกหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน ก็ การที่ผมดองไว้เนี่ยดองรูบี้ไว้รอคริสต์มาสเนี่ยทุกคน คือมันอาจจะไม่ได้มีแค่เกียร์เซตเก่าๆไงทุกคนเนี่ย คือแบบเกียร์เซตเนี่ยมันใช้งานดีมากอยู่แล้วนะครับกระดิ่งคริสต์มาสนะครับก็คือมีใช้ skill การหลบ skill แล้วก็อัตราการผลิตแร่ด้วยนะครับคือแบบ อัตราการใช้แร่ธาตุคือลดลงมากทำให้ทีมเราปล่อยตัวได้เยอะมากครับยิ่งลีกแบบเนี้ย คือเมื่อคืนนะครับลองเล่น PVP ดูโดนความสามารถให้เปิดตัดแร่คือแบบโคตรป่วนผมบอกเลยว่าแบบ ทุกคนต้องมีอ่ะทุกคนคือเกียร์มันเป็นเกียร์ที่แบบสำคัญมากๆนะครับก็มีใช้ skill ด้วยแล้วก็ลบ skill ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับลดแร่อย่างเงี้ย ใช้ skill อ่ะลบ skill อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวหาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน มันเหมือนกับชิ้นนี้นะครับก็มันเหมือน เนี่ยมันเหมือนกับเกียร์ของ stage วิ่งเลยนะครับทุกคนสำหรับ คริสต์มาสนะครับกระดิ่ง ถ้าพูดผิดพูดถูกผมก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็อ่ะมันเหมือนกับเกียร์ชิ้นนี้นะครับทุกคนก็ผมบอกเลยว่าแค่ไม่มี option เฉยๆเนี่ยคือ ดีมากแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็เป็นเกียร์วิ่งใช่ไหมน่าจะเป็นเกียร์วิ่งนะครับทุกคน เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะไม่ได้มีแค่เกียร์เซตนี้ก็ได้มันอาจจะมาใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมทุกคนอาจจะแบบมี5ดาวมาใหม่อย่างเงี้ย คือถ้าใคร ยังไม่ได้ไปดูนะครับว่าทำไมผมต้องถึงดองเกียร์รอคริสต์มาสคือไปสุ่ม เนี่ยมี7ดาวด้วยนะครับก็ไม่ได้ลุ้นแค่6ดาวเซตเก่าๆมีลุ้น7ดาวด้วยอาจจะมี7ดาวเซตใหม่มาด้วยคือออกมาทุกปีแหละทุกคน ก็ไปดูคลิปได้ที่ผมเคยสุ่มนะครับออกดีมากนะครับทุกคนสำหรับเกียร์คริสต์มาสอ่ะ นี่ก็จะเป็นเกียร์คริสต์มาสที่ใช้ดีนะครับในเซต6ดาวนะครับก็ มีคาถานะครับคาถามีพลังโจมตีกายมีเลือดแล้วก็มีต้าน skill พลังโจมตีกายในสูงถึง447เลยนะทุกคนแล้วก็ HP ก็เหมือนกันในเลือดนะครับ แล้วก็ต้าน skill ก็อีก 51% คือเป็นโคตรดีทุกคนก็แบบ ช่องกลางก็ตามนี้เลยนะครับโอ้โหค่า status คือ400บวกบวกหมดเลยแล้วก็กระดิ่งทุกคนก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับสำหรับกระดิ่งคือแบบโคตรดีทุกคนกระดิ่งนี่คือโคตรดี the best มากนะครับทุกคนเป็นเกียร์ basic ใส่ได้ทุกธาตุทุกตัวทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับทุกคนเป็น ดีมากดีมากๆเลยครับทุกคนสำหรับเกียร์กระดิ่งนะครับก็ ค่า status มันดีนะครับทุกคนก็แนะนำให้เก็บบีไปพร้อมๆกันนะครับก็เพื่อที่จะไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะครับ โอเคเราจะเล่น PVP กันนิดนึงนะครับก็ สัปดาห์หน้าผมหวังไว้นะครับว่าอยากจะจบที่ลีกเพชร1เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับก็เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งในการเล่น PVP นะครับที่อยากจะจบลีกที่เราต้องการนั่นก็คือการขยันเล่นผมเคยทำไปแล้วนะครับคลิปเทคนิคการอยากจบลีกอะไรนะครับนั่นแหละ ก็ หนึ่งเลยก็คือต้องขยันเล่นนั่นก็คือแบบ ต้องเข้าทุกวันไงวันหนึ่งถ้าเข้าเช้าอ่ะทุกคนประมาณ8โมงหรือประมาณ6โมงกว่าๆ6โมงเช้าอะไรอย่างนี้ถ้าเราเล่นนะครับมันก็จะมีขนนกเหลือ10คนใช่ไหมเล่นไปให้ครบ5ครั้งแล้วตอนเย็นมันก็จะ reset อีกนะครับทุกคนก็เราก็จะเล่นได้อีก1ครั้ง1ครั้งนี่คือหมายถึง5ครั้งนะหมายถึงว่า1เซตทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ขยันเล่นนิดนึงผมก็เชื่อผมก็เชื่อในทีมผมได้นะครับว่าผมน่าจะจบเพชร1ได้ในสัปดาห์หน้านะครับทุกคน ก็ทีมผมก็ประมาณนี้ผมถือว่าตัวผมโอเคนะแต่คือเกียร์เนี่ยไม่ค่อยมีเลยทุกคนเกียร์ฟรีล้วนๆนะครับทุกคนก็ เพราะฉะนั้นก็ดองคริสต์มาสเลยนะครับก็ เดี๋ยวทุกคนก็จะสงสัยนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเอา ruby ไปสุ่มคริสต์มาสแล้ว Ranger ล่ะใช่ไหม ในส่วนของ Ranger นะครับผมก็จะขออนุญาตเป็นการสุ่มตั๋วกาชาแทนนะครับคือบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ย แจกตั๋วมาจุกๆอย่างแน่นอนแล้วก็ stage วิ่งเนี่ยผมจะพยายามเล่นให้ได้ประมาณครั้งละ15ตั๋ว15ตั๋วแล้วก็ไหนจะเขาเรียกว่าอะไรอะ รางวัลที่เราวิ่งได้อีกไม่รวมรางวัลที่เราจบ stage นะครับมันก็ได้ประมาณแบบ20ตั๋ว25ตั๋วพอได้อยู่แล้วก็ในส่วนของแต่ละเดือนมันก็คงแจกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะการแชร์นู่นแชร์นั่นแชร์นี่อะไรอย่างงี้20ตั๋ว20ตั๋ว แล้วก็หอคอยอีกนะครับหอคอยอยู่มีประมาณ22ตั๋วนะครับณปัจจุบันแต่ต้องเล่นทุกวันนะครับเพราะว่ามันมี มันมีจำกัดในการเล่นนะครับถ้าเราสมมติว่าเราเดือนหนึ่งเราเล่นไม่ครบเนี่ย มันอาจจะ reset ก็ได้นะครับ ผมยังไม่รู้ข้อมูลแน่ชัดนะสำหรับหอคอยนะครับ เพราะว่า ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่ามันจะเป็นการเพิ่มด่านแทนนะครับ ทุกคนก็ผมเดือนนี้ก็โอเค ถือว่าเก็บไปรอลุ้น collabo ได้ทันอยู่นะครับ ทุกคน ก็ถ้าเก็บรอลุ้น collabo ได้เนี่ยโอ้โหสุดจริง แล้วก็เก็บกบไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปปั้น max ตัวอื่นๆนะครับ ทุกคนก็ รวมๆแล้วตั๋วกาชาน่าจะประมาณกี่ตั๋วว่าประมาณ 40 ตั๋วถึง 40 ตั๋วถึง 50 ตั๋วได้อยู่นะครับ ทุกคนเผลอๆเนี่ยเกือบแตะ100นะครับ ทุกคน เราก็จะเอาไปสุ่มในเดือน collabo นั้นๆเลยนะครับไม่ใช่นั้นๆหรอกเดือนหน้านี่แหละ collabo เดือนธันวาคมเนี่ยแหละทุกคนแต่ถ้า เกียร์สามารถสุ่มได้แล้วเป็นที่พึงพอใจของผมผมก็จะ อาจจะเอา ruby ไปสุ่ม Ranger แทนนะครับ ก็นี่แหละทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูทีมผมนิดนึงนะครับว่าทีมผมมีตัวอะไรบ้างทุกคน ก็ทีมผมขาดตัวหนึ่งเลยก็คือ damage ธาตุไม้นะครับสำหรับตัวป่วนตัวชนเนี่ยทีมผมมีตัวชนมากอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นแบบ เนี่ยก็คือบอกเลยว่าทีมผมมีตัวชนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเอเลนบอสเคคิริวนะครับทุกคนบอกเลยว่าแบบ ชนหมดสายพลังหมดทุกคน และที่สำคัญไม่ได้มีแค่นี้ครับ ทุกคนมีมูลดุริยางค์อีกทุกคนคือแบบ มีมูลดุริยางค์อีกเว้ยทุกคน นะทุกคนนะก็คือแบบมีบอสเคแล้วยังไม่พอมีมูลดุริยางค์อีก มีโคนี่เทพีอามาเทระสึอีก เพราะฉะนั้นก็คือขาด damage ธาตุไม้นะครับ ก็อยากได้มากๆนะครับ ส่วนตัวป่วนก็มีฮิมาวริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเดือนนี้ที่ผมเว้นจะไม่กดอ่ะก็เพราะว่ามีฮิมาวริเนี่ยแหละ ยิ่งขีปนาวุธโอ้โหโอ้โห แต่ถ้าเป็นเมื่อวานนะผมบอกเลยว่าผมแพ้แน่นอน แต่ตอนนี้คือลำนำเย้ายวนรู้สึกมันจะติดดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเดือน skill นี้ก็ได้เดือนนี้ออกมา skill เนี้ย เขาอาจจะ buff skill แบบ skill ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายคลึงกับตัวใหม่อาจจะแบบ skill ติดดีนิดนึงอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็โอเคนะทุกคนผมมีฮิมาวาริแล้วนะครับ ก็เลยแบบเก็บ ruby ไว้เลยดีกว่า แต่ส่วน ID ลองๆผมก็เดี๋ยวรอติดตามนะตอนนี้ประมาณ ผมลงคลิปอาจจะเพิ่มโอกาสแล้วก็ได้นะครับผมลงคลิปตอน 10 โมงเช้า ก็อาจจะเพิ่มโอกาสแล้วก็ได้นะตอนนี้ผมอัดประมาณ6 โมงเช้าแล้วทุกคนก็ถ้าเพิ่มโอกาสเนี่ย ก็จะสุ่มให้ดูเลยนะครับทุกคนก็โอเค ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวใหม่ คือ skill มันก็คือการ stun แล้วก็บวกลำนำเย้ายวนในละแวกนั้นหนึ่งตัว พูดแบบนี้อาจจะงงใช่ไหมทุกคนก็ย้อนไปดูคลิปเมื่อวานได้เลยนะครับ ที่ผม สุ่มตัวกาชานะครับโอเค โอ้โหยื้อนานมากเลยครับทุกคนสำหรับ ครั้งนี้ ก็ดูนะครับคือทีมผมมี เอ็ดเวิร์ดแสงแค่เอ็ดเวิร์ดแสงตัวเดียวก็คือแบบ กินขาดเลยทุกคนคือเป็นตัวใบตัวป่วนระดับตำนานเลยระดับตำนานจริงๆคือเมื่อวานผมเกือบแพ้เพราะว่าโคนิตุสล็อต แต่ปล่อยเอ็ดเวิร์ดแสงออกมาตัวเดียวเปลี่ยนชีวิตครับทุกคนคือมันอยู่หน้าป้อมแล้วก็มันใบแบบทะลุแบบ เป็นแผงใบเต็มแผงเลยแล้วก็แบบผมก็เลยแบบปล่อยดาวินชีออกมาต่อคือทำให้ผมก๊อปฝั่งนู้นได้มาแบบโอ้ทะลุทะลวงมากแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับทุกคนโอ้โหจริงผมบอกเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับครั้งนี้ ก็สลับทีมผมก็ขาด damage ท่านมาแหละคือก็ขอภาวนาให้เดือนหน้าก็มีตัว damage เจ๋งๆมาแล้วกันโอเคเดี๋ยวดูทีมนี้นิดนึง รู้สึกว่าเลเวลเขาน้อยนะ โอ้โหแต่ตัวเขาโหดทุกคนเกียร์ก็โอเคเลยแต่เขาไม่มีเกียร์เซตคริสต์มาสอาจจะเริ่มเล่นใหม่ก็ได้นะครับทุกคน อาจจะไม่ทันเซตคริสต์มาสนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกียร์ทีมผมนิดนึงนะครับที่ผมเหตุผลเพราะว่าทำไมผมถึงดองรูบี้ไปรอคริสต์มาสก็ อ่ะดูเกียร์เอเลนก่อนเลยนี่ทุกคนดูค้อนรองเท้าฟรีแล้วก็ ที่ติดอะไรนั่นแหละฟรีหนึ่งอันนี้ก็เกียร์ฟรีทั้งนั้นนะครับทุกคนคือ เกียร์ฟรีหมดเลยอ่ะเนี่ยทุกคนก็ดูตามนี้เลยคือแบบ เนี่ยติดค้อนหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็มีคาถาคริสต์มาสนะครับก็เลยแบบโอเคดีหน่อยแต่ค่า status ยังไม่สูงอันนี้คือขนาดค่า status ยังไม่สูงนะทุกคน ถ้าสูงคือ400กว่าบวกๆอ่ะทุกคนเกียร์คริสต์มาสคือ status ดีมากๆนะครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรดีครับสำหรับ status เกียร์คริสต์มาสนะครับโอ้นี่กระดิ่งทองนะครับทุกคนบอกเลยว่า สุดจริงไอเกียร์ชิ้นนี้คือเนี่ยลดแร่ผมได้เยอะเลยนะครับเนี่ย แร่เหลือ961ใช่ไหมทุกคนนั่นแหละสลับ trick ตำนานก็ เขาใช้เน้นการลดแร่ทั้งนั้นนะครับทุกคนก็เนี่ยไม่มีเกียร์ชิ้นไหนที่จะสามารถลดแร่แล้วเพิ่ม skill ไปในชิ้นเดียวกันได้ทุกคนมีกระดิ่งคริสต์มาสนี่แหละกับเกียร์วิ่งคือเกียร์วิ่งนั้นที่มันออกมาใหม่ๆนะครับผมบอกเลยว่าเป็นที่ต้องการของระดับ top ตำนานมากๆนะครับ คือเกียร์พวงกุญแจบาวนั้นนะ ออกมาใหม่ๆคือโคตรเขาอยากได้เลยทุกคนแค่เปรียบเทียบกับกระดิ่งแล้วกระดิ่งไม่มี option แค่นั้นเองนะครับทุกคนก็คือแบบ โอเคเท่ากับเกียร์วิ่งแหละทุกคนก็เพราะฉะนั้นผมแน่นอนนะครับว่าผมจะสุ่มอ่ะก็เกียร์ผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับสงสารตัวเองมากๆนะครับก็ ID หลักนะเนี่ยอันนี้ขนาด ID หลักนะทุกคนนี่อันนี้ก็เสื้อซันต้านะครับก็ค่า option ต่ำที่สุดละมั้งอันนี้แต่ก็ถ้าสมมติว่าค่า option ดีผมบอกเลยว่าโคตรดีไม่มีเกียร์ชิ้นไหนที่บวกพลังโจมตีกายในช่องกลางอ่ะ คิดแค่นี้พอนะครับทุกคนติดเป็นเซตให้มันเลยแต่แบบ ลดแรกก็มีเพิ่ม skill มีพลังโจมตีกายบวกพลังชีวิตอีกต้าน skill อีกไม่มีนะทุกคนนี่สุดจริงสุดจริงผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรดี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์ดองรูบี้สายฟรีรอคริสต์มาสนะครับสำหรับ ฉบับสายฟรีนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับทุกคนก็ ดองรูบี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ